สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้ย้ายอยู่ที่
Socialcam nine nine side
โซลเนอะอยู่ที่เกาหลีนะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทริปตรงนี้ตะเด้มีพึ่งนะคะ แล้วก็พี่ชายนะคะ พี่ชายที่แสนดีพี่ขวัญนั่นเอง แล้วก็อยู่กับหนุ่มเกาหลีสุดหล่อ เป็น translator ของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้มันบังเอิญว่ามีเมนูเด็ดนะคะ ดูกันเขาทำโรตีสายไหมอยู่นี่ใส่ชุดแดจังกึมมาทำเลยเนี่ยเธอเลิศมากเลยเนี่ยแม่ชีเธอเลิศมากเลยโอ้โหหัวเราะอะไรนะ Please ask her that uh, what about the taste of it?
아, 지금 어, 어, 이거 맛이 어떤지 한국말로 좀 이야기해 주세요.
요거요?
네.
조금 매콤해요. 예, 예.
그만하고.
이제 야채가 아삭아삭 씹히고요.
아, it's something so spicy and something
예, 예,
Spicy.
예.
spicy and something taste to chewy in with the vegetable
Oh, okay, with vegetable.
and um, very fresh is, is in the smelling in the vegetable inside.
Mm-hmm. Okay. So, okay, alright. <laughs> งั้นเดี๋ยวอยากจะลองกินสักหนึ่งคำนะคะ Have any sauce?
어, no sauce, no, 이거 이거 찍어 먹는 거 없어.
No, no sauce.
아니 요,
예, 예, 소스 넣은 거예요.
no, no.
Can I use hand?
Yeah,
Use hand. <laughs>
<laughs>
อืม
지 금 지금 맛집 맛집 촬영하고 있어요.
รสชาติ รสชาติห่วยแตกมาก กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ จะอ้วกอยู่แล้วอ่ะ อืม
Thank you.
Thank you ขอบคุณมากเลยนะเธอเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยอืม
그냥 한국 말로 고맙습니다는 거지.
รสชาติไม่ได้เรื่องเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะ
성격 되게 밝으시다. <laughs>